ชอบเลิศ ชอบเลิศ
อีก 20 วันจะกลับไทยเจ้าออก็รีบเตรียมชุดว่ายน้ำใหญ่เลย แต่ทุกคน ดูชุดดิ เล็กกระติ๋วเดียวเอง นี่เจ้าออโตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ชุดว่ายน้ำที่ใบซื้อให้เมื่อปีที่แล้วเล็กไปเลย ดู โอ้โหใส่ไม่เข้าแล้วนะไม่นะ ลูกฉันโตเร็วเกินไปแล้วไม่อยากให้เจ้าออโตเลย แล้วชุดก็ใส่ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อชุดใหม่กัน วันนี้ใบก็เลยพาเจ้าออมาที่คูปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูชุดว่ายน้ำใหม่ที่คัปปอน บางคนถามทำไมพี่ใบมาร้านนี้บ่อยจัง อ๋อ จะบอกว่าที่คีรูนามีร้านเสื้อผ้าเด็กอยู่แค่2ร้านทั้งเมืองค่ะ ว่าแต่ชุดว่ายน้ำอยู่ตรงไหนนะ ทุกคนเรานี่มันหน้าหนาวแล้วอะจะมีชุดว่ายน้ำไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าที่ร้านยังขายอยู่ไหม เดินไปเดินมาสักพักแล้วทุกคน เราก็มาเจอค่ะทาดานี่ไงอ่ะเรามีขายอยู่แค่2สีเนี่ยนะทำใจค่ะทุกคนเพราะตอนนี้ข้างนอกหิมะตกหนักแล้วอะว่าแต่เจ้าโอของเราจะถูกใจไหมเนี่ย หลังจากนั้นนางก็หยิบชุดลิเกชุดนี้ไปค่ะทุกคนดูสิดิแล้วก็มีเพชรวิบวับวิบวับด้วยนะ แล้วที่พีคคืออะไรรู้ปะนางชอบมากๆค่ะทุกคน นางบอกหม่ามะเอาวันนี้แหละ <laughs> มันสวยไหมอะดูมีเพชรวิบวับด้วยนะสีก็โอเคอยู่ ใส่ออกแดดทีแยงตาสุดๆเลยมั้งเนี่ย <laughs> แล้วใบก็ถามซ้ำอีกว่าแน่ใจใช่ไหมว่าจะเอาชุดนี้ นางก็บอกว่าใช่ค่ะหม่ามะอ่ะโอเค ก็ยังดีกว่าสีดำแล้ววะ อยู่เมืองหนาวก็งี้ต้องทำใจหน่อย ไม่ได้มีอะไรให้เลือกเยอะแยะมากมาย แต่ก็ยังดีค่ะที่เจ้าออถูกใจ ส่วนชุดของเราวันนี้ก็ฟาดไปเกือบ700แบงค์แดงค่ะ ถ้าตีเป็นราคาไทย แต่คุณภาพเขาได้อยู่ แล้วนี่นะคะ ทุกคนพอเจ้าออลองใส่แล้วเนี่ยก็คือน่ารักสุดๆเหมือนนักบัลเล่ต์เลย ยังไงก็ไว้เจอกันนะประเทศไทย ไปแล้วบ๊ายบาย